ร้อยยี่สิบ น้องอยากเห็นที่สองหกที่เราเป็นไง นะ ใส่ยังไง มีคู่เดียว บีบแต่เลย ให้เวลาเดินก่อนนะ
ไปครับ
เบิร์นหน่อยเบิร์นอีกรอบหนึ่งให้เหลือ สิบวิแล้วค่อยเอา เฮ้ยมันถอยหลังว่ะไอ้ห่าแม่ง
วัดในได้อยู่ที่ ร้อยสี่สิบสองจุดสี่ นะครับ นอกรถอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า นะฮะ
โอ้โหไม่ได้แล้ว
โอเคหมดเวลาครับ หมดเวลาครับ
เปิดรอบเดียวพอแล้วไปถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปนะฮะ
อืม อ๋อ อ๋อจอมันดับจอวิทยุมันดับ รอบเดียว
รอบเดียวใช่ไหมพี่ชาติโอเค
ครับ
ขอเปิดรอบเดียว
รถมันจะไม่ไม่ไหวแล้ว
โอเคจบไปนะครับหนึ่งรุ่น
ฮะ ไอ้วิทยุมันดับ
รุ่นต่อไปนะครับโอเพ่นกระบะยิงหน้านะครับ
วิทยุดับไปเลย วิทยุพังไปเลย วิทยุพังไปแล้ว
วัดหน้า นะครับ ช่างกู้ท่าเรือนะครับ
วิทยุ พังไปเลย ทีเดียว
เป็นรุ่นใหญ่แล้วนะครับ
ไม่เป็นไร
อีกไม่กี่คันนะครับ เราจะ เข้าสู่การนะครับ นับคะแนนที่
ดับดับ